คือนะครั้งแรกที่ทานใหม่ๆนะรู้สึกไอ้ที่เราเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆตามร่างกายมันหายดีแพ้ไอ้นู่นแพ้ไอ้นี่นับเงินก็ไม่ได้นะมันเหมือนมีอะไรมาติดจมูกใช่ไหม
อืมค่ะ
มันแพ้มันนอนก็ไม่หลับอะไรหลายอย่างก็ทานมาตลอดเลย
ดื่มมาตั้งแต่เป็น สิบ ปีแล้วใช่ไหม?
ใช่ใช่แล้วก็ชอบมากนะคะ
รักกันจริงตามกันมาเกิน
โอ้โห
สิบห้าปี
แหมติดตามติดตามมาเนี่ยกินมาจนอายุนี่แปดสิบห้าย่างแล้วนะคะ
โอ้โฮ แต่ยังเสียงแข็งแรงนะแล้วล่าสุดคุณป้ามีปัญหาสุขภาพด้านนั้น
น้องฟ้ารู้จักดี ค่ะค่ะ
ด้านไหนคะ หรือว่ากินแล้วแข็งแรงดีก็เลยอยากกินต่อ?
ตอนนี้รู้สึกว่ามันมันคล้ายๆจะเป็นเบาหวาน
อืม ก็เลยสั่งสูตรเอ็กต้า
ความรู้สึกเพราะว่าฉี่เนี่ยฮะเพราะว่าฉี่มันมีฟองนิดๆไงไอ้ส่วนนี้
แล้ว แล้วหยุดแล้วหยุดดื่มไปนานแค่ไหนเนี่ยถึงกลับมาเจอกัน?
โอ้โหนานเลยนี่ลืมไปแล้วนะแล้วก็เลิกไปนะลูกสาวเนี่ยเขาจำได้เขาจำได้ว่าคุณแม่กินไอ้พวกนี้แล้วก็ชอบอะไรเขาสั่งมาโดยป้าเนี่ยไม่รู้
เนาะ อ๋อ
ไม่รู้เลยนะเขาสั่งมาครั้งแรกสองขวดไอ้สีชมพูแล้วข้างหลังพอบอกเออคล้ายๆคุณแม่ฉี่มันเป็นฟองเขาสั่งไอ้นี่มาอีก
อาค่ะ เอ็กต้า
สองขวดเออสีฟ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มกินได้สองวันนี้เองเนี่ย
อา ค่ะ ได้ คุณป้ากลับมาดื่มนะ
ค่ะ
จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม เดี๋ยวจะฝากความคิดถึงถึงคุณหมออุบลนะคะตามมาเนี่ยเกิน
โอ้ชอบมาก ชอบคุณหมออุบลมาก
เกิน สิบห้าปีอะบอกเลย
ชอบคุณหมออุบลมากก็กินมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะ
กราบขอบพระคุณมากที่ยังเป็นลูกค้ากันมานะ
ใช่ ค่ะ